สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ <laughs> อยู่ที่บ้านของเมริกานะคะ แสงอาจจะไม่ค่อยพอแต่ว่า ก็ เรากำลัง แต่งหน้าฮาโลวีนวู้คือเมย์ไม่ค่อย จะขึ้นกล้องค่ะวันนี้ก็เลย น้อยๆนิดนึง ทาลิปสีส้ม ตาก็เขียนมัวๆมาก แต่ว่ามีเขา <laughs> เมริกา เมริกา เมริกา
อ้าวไม่เห็นอะ อยากให้เห็นจัง เราแอบดูดี แต่ก็
เอามาใกล้ๆสิ เห็นหรือเปล่า
นี่อย่างเวียงอะอย่างเวียงเอ๊ะ
สมีงานสวีนสวีน